ความรักของน่านฟ้าตอนที่ 28 หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้า เล่าน่ะเล่าได้ แต่จะมีใครสักกี่คนที่เชื่อผม ในเมื่อคุณก็เห็นว่าดาริกาเขาภาพลักษณ์ดีแค่ไหน แต่ฉันว่านะคะ ในเมื่อเขาเคยทำกับคุณได้ขนาดนี้ ฉันก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่าเขาจะร้ายกาจกับคุณแค่คนเดียว คนที่เห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแบบนั้น จะต้องเคยมีเรื่องกับใครอีกหลายคนแน่ๆ ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดโปงคุณดาริกา ฉันว่าต้องมีคนที่อยากจะฉีกหน้ากากนางฟ้าของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ ถึงตอนนั้นคนที่จะอยู่ฝั่งเดียวกับคุณก็จะไม่ได้มีแค่พวกเราแล้วนะคะ น่านฟ้าสบตากับโพไคนิ่งอย่างให้กำลังใจ ดวงตาคมก็ฉายแววครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้า หากแล้วก็กลับเปลี่ยนเป็นส่ายหน้า แค่นั้นไม่สามารถทำให้ดาริกาเดือดร้อนได้หรอกนะ อย่างดีก็แค่ทำให้เธอโมโหและโกรธผมมากขึ้นกว่าเดิม และยังสามารถใช้สื่อให้หันกลับมาเล่นงานผมให้หนักกว่าเดิมมากกว่า นอกเหนือจากนี้แล้ว ผมรับรองได้ว่าเธอจะยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามต่อไป โพไคมองหญิงสาวอย่างผู้ใหญ่มองเด็กที่ยังอ่อนต่อโลก เขารู้สึกดีที่เธอพยายามคิดหาทางช่วยเขาอย่างสุดความสามารถ แต่เธอก็ยังเด็กเกินกว่าจะทันเล่ห์กลของคนในวงการมายา เธออาจจะผิดหวังและเสียใจที่ไม่อาจช่วยเหลือเขาได้ เพราะคิดง่ายเกินไป แต่น่านฟ้าแสยะยิ้ม ใครว่าเราจะทำแค่นั้นล่ะคะ โพไคขมวดคิ้วกับรอยยิ้มอย่างคนเหนือกว่าของหญิงสาว และถามอย่างสงสัย หมายความว่ายังไง หมายความว่าหลังจากที่คุณให้สัมภาษณ์แฉพฤติกรรมอันไม่งามของนางเอกดาวค้างฟ้าอย่างคุณดาริกาแล้ว แน่นอนว่าเธอจะต้องออกมาปฏิเสธด้วยท่าทางของคนน่าสงสาร หลังจากนั้นฉันจะให้คุณใช้หนี้ ว่าแล้วเธอก็ควักบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกง พลางยื่นส่งให้ชายหนุ่ม มันคือสมาร์ทโฟนยี่ห้อผลไม้ยอดฮิตที่เธอซื้อใหม่ตั้งแต่ได้เงินเดือนเดือนแรก ด้วยเหตุผลที่ว่ามันคือรางวัลชีวิต ฉลองที่พ้นเคราะห์พ้นโศกมาได้ โพไครับมาถือไว้ในมือก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองคนรัก ไม่มีรหัส อุ๊ย ขอโทษค่ะ หญิงสาวอุทานอย่างตกใจก่อนจะรับเครื่องมาปลดล็อกหน้าจอให้ พร้อมกันนั้นก็เลื่อนหาสิ่งที่เธอต้องการจะให้เขาได้ดู ไม่ลืมเปิดเสียงลำโพงให้ดังที่สุด นี่ค่ะ ประธานหนุ่มรับมาดูอีกครั้ง และคราวนี้เขาถึงกับเบิกตาโตด้วยความตกใจ นี่มัน ไพ่ตายค่ะ เธอตอบเสียงใสราวกับนางฟ้า แต่ยิ้มเหี้ยมด้วยสีหน้าราวกับปีศาจ ไพ่ตายของน่านฟ้าคือคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องมือถือ ความยาวเจ็ดนาที หรือก็คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ทางเดินห้องน้ำในร้านอาหารกึ่งผับ ซึ่งมีอนุชาเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย ความเคลื่อนไหวถูกบันทึกได้ตั้งแต่ตอนที่ดาริกาขยับเข้ามาใกล้โพไคจนแทบจะยืนเบียดกัน กระทั่งน่านฟ้าออกไปเผชิญหน้ากับดาราสาว จนสุดท้ายเจ้าหล่อนก็ยอมถอยออกไป ดูจากมุมกล้องคนถ่ายน่าจะอยู่ในห้องน้ำฝั่งผู้หญิง หากชายหนุ่มจะไม่ผิด โพไคสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามระงับความตื่นเต้น มองสิ่งที่อยู่ในมือสลับกับมองน่านฟ้าที่ยิ้มแฉ่งส่งให้ นี่ไม่ใช่แค่ไพ่ตาย แต่คือคลังแสงที่จะทำให้เขาพ้นจากมลทิน และยังฉีกหน้ากากของผู้หญิงจอมเสแสร้งคนนั้น ไม่ให้กล้าสบตาใครอีก ฉันอยากให้คุณเรียกคนที่ไว้ใจได้มาช่วยกันคิดแผนดีๆหน่อยค่ะ ดังนั้น ทันที่เพิ่งจะออกไปจัดการกับปัญหาตามที่เจ้านายหนุ่มสั่งการไว้ได้ไม่ถึงยี่สิบนาที ก็ต้องฝากงานต่อไว้กับลูกน้อง แล้ววิ่งขาขวิดกลับมาอีกครั้ง เพราะคำว่าด่วนที่สุดของประธานหนุ่ม ตามหลังมาด้วยทุนากรและแม็กซ์ที่กำลังจะมาหาโพไคด้วยเรื่องเดียวกัน และเจอกันขณะกำลังรอลิฟต์ พวกเขาทั้งสามคนจึงมาพร้อมกันได้ แผนการของเราก็คือ สามวันหลังจากนี้ในวันแถลงข่าว คุณโพจะต้องเล่าความจริงทั้งหมด ทั้งเรื่องเมื่อสิบปีก่อน และเมื่อคืนก่อนที่งานเลี้ยงนั่นด้วยนะครับ เลขาหนุ่มสรุปหลังจากได้รับรู้เรื่องราวและแผนรับมือคร่าวๆจากโพไคและน่านฟ้า ระหว่างนี้ความเห็นน่าจะแตกเป็นสองฝั่ง แต่ฉันขอเดาว่าส่วนใหญ่คงเข้าข้างดาริกามากกว่า หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่าดาริกาจะออกมาปฏิเสธคำพูดของฉันเมื่อไหร่ แต่คิดว่าไม่เกินสองวัน โพไคให้ความเห็นก่อนจะเอ่ยต่อ ภายในวันเดียวกัน เว้นระยะเวลาสักห้าหรือหกชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่ได้เห็นสัมภาษณ์ของดาริกาก่อน แล้วเราค่อยปล่อยหลักฐานชิ้นนี้ลงบนอินเทอร์เน็ต คิดว่าครั้งนี้ดาริกาคง game over จนกลับมาเล่นงานฉันไม่ได้อีกเป็นครั้งที่สาม เจอเข้าไปขนาดนี้ไม่เรียกว่า game over หรอกครับ เรียกว่า ชิบ ว่าแล้ว แม็กซ์ฮาเวลก็ยกนิ้วโป้งขึ้นลากผ่านลำคอของตนเอง จากซ้ายไปขวาด้วยใบหน้าหวาดเสียว ตายสนิทหมดสิทธิ์ฟื้นมากกว่านะครับ ก่อนหันมาหาน่านฟ้า พร้อมชูนิ้วโป้งข้างเดิมส่งให้ พูดด้วยซุ้มเสียงนับถือ หลักฐานชิ้นนี้เด็ดมาก ลัคกี้เกิร์ล เธอนี่เป็นตัวนำโชคของพี่โพจริงๆ ถ้าไม่ติดว่ามีเจ้าของแล้ว เธอไม่รอดมือฉันแน่รับรองเลย <coughs> เสียงกระแอมมาพร้อมกับนัยน์ตาเย็นเยียบของโพไค น้อยๆหน่อยเจ้าแม็กซ์ แม็กซ์ฮาเวลยิ้มหน้าระรื่นอย่างไม่สะทกสะท้าน จนทุนากรและโพไคต้องหันมาสบตากัน ถอนหายใจพลางโคลงศีรษะไปมา น่านฟ้าหัวเราะเสียงใสอย่างขบขัน ไม่มีใครถือเป็นจริงเป็นจังกับคำพูดล้อเล่นของนายแบบหนุ่ม เพราะต่างก็รู้นิสัยใจคอกันดีอยู่แล้ว ทันยิ้มก่อนจะขอตัวกลับไปจัดการกับปัญหายุ่งๆที่ละทิ้งมาชั่วคราวต่อ แต่แล้วแผนการก็มีอันต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เมื่อวันที่ดาริกาออกมาให้สัมภาษณ์ปฏิเสธการพาดพิงของโพไค เป็นวันที่เจ้าหล่อนต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยเช่นกัน น่านฟ้าที่กลัวว่าหากดาริการู้ตัวก่อนว่าเปลือกนางฟ้าของเจ้าหล่อนถูกกระเทาะจนแตกแล้ว อาจไม่ยอมกลับมาเมืองไทยตลอดไปก็ได้ ความโกรธที่ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายโพไคครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้น่านฟ้าปรารถนาอย่างยิ่งยวดที่จะเห็นดาริกาดับอนาถกับตาตัวเอง เธอจึงเสนอให้เลื่อนวันอัปโหลดคลิปวิดีโอไปเป็นวันที่ดาราสาวบินกลับเมืองไทยพอดี เพียงแค่โพไคอาจจะต้องยอมเจ็บตัว อดทนไปอีกสักวันหรือสองวันเท่านั้น ซึ่งวันเดินทางกลับของดาริกาก็สามารถรู้ได้ไม่ยาก เพราะเจ้าตัวมักจะอัปเดตกิจกรรมของตนเองลงบนโซเชียลแบบเรียลไทม์เสมอ ดังนั้นทันทีที่ดาริกาโพสต์รูปภาพ พร้อมแคปชั่นว่ากำลังจะขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทย จึงเป็นเวลาที่ฝ่ายของโพไครอคอย เวลาเกือบสี่ชั่วโมงบนเครื่องบินที่ไม่สามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือและรับรู้เรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตได้ เป็นหายนะที่ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งไว้ได้อีก ปัจจุบัน ดาริกาก้าวเข้ามาสู่ห้องพักรอยัลสวีทภายในโรงแรมระดับห้าดาวแถวสุขุมวิท เธอไม่กล้ากลับบ้าน เพราะเกรงว่าจะมีนักข่าวไปดักรอเธอที่นั่น จึงได้แต่ให้คนขับรถ ซึ่งเธอสั่งให้มารับที่สนามบิน ทั้งยังเป็นคนช่วยกันฝูงนักข่าว และพาเธอแหวกวงล้อมออกมาจากสนามบินได้สำเร็จ ให้มาส่งที่นี่แทน ระหว่างทางมาเธอลองเปิดโทรศัพท์ที่ปิดยาวมาตั้งแต่บนเครื่อง เพื่อเช็คข้อมูลข่าวสารว่าเรื่องเป็นมาอย่างไร ปรากฏว่าสายเรียกเข้าดังไม่หยุดจนเธอแทบสติแตก สุดท้ายก็ต้องปิดต่อไป โดยที่ยังไม่ทันได้ดูอะไรเพราะทนไม่ไหว เมื่อมาถึงห้องพัก อย่างแรกที่เธอทำคือเปิดแล็ปท็อปส่วนตัวเพื่อเข้าอินเทอร์เน็ต แล้วความจริงก็ตีเข้าแสกหน้า เธอดูคลิปที่ถูกปล่อยออกมาทั้งน้ำตา ทุกอย่างชัดเจนทั้งภาพทั้งเสียง เธอไม่อาจจะแก้ข่าวหรือแก้ตัวใดๆได้อีก มันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน มันผิดพลาดที่ตรงไหน เธอจะจบเห่แบบนี้นะหรือ ไม่จริง มันต้องไม่ใช่ สิ่งที่เธอสั่งสมมาตลอดสิบปีจะพังในพริบตาไม่ได้ ทันใดนั้น หน้าจอแล็ปท็อปก็ปรากฏโปรแกรมสนทนาว่ามีสายเรียกเข้าจากต่างประเทศ คนที่ติดต่อเข้ามาคือคุณสุพจน์ สามีของเธอเอง ใช่ ใช่แล้ว คุณสุพจน์ต้องช่วยเธอได้ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ มีอิทธิพลในวงการ เขาต้องช่วยเธอได้แน่ ใบหน้างามเปรอะเปื้อนคราบน้ำตา ดวงตาแดงช้ำขณะตอบรับสัญญาณวิดีโอคอลจากสามีที่พึ่งเดียวของเธอ พลางคร่ำครวญเสียงโหย คุณพจน์คะ คุณพจน์ช่วยดาวด้วย คนพวกนั้นรวมหัวกันแกล้งดาว คุณอย่าให้ดาวถูกรังแกนะคะ พูดไปพลางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาร่วงเผาะๆ ดาริการู้ดีว่าคุณสุพจน์แพ้น้ำตาของเธอ แค่เห็นว่าเธอร้องไห้อย่างหนัก ไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็จะยอมตามใจเธอมาตลอด ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน สามีวัยกลางคนจะต้องช่วยเธอแน่ รอให้เธอผ่านเรื่องนี้ไปได้ก่อน ทั้งโพไคและนางนั่นจะต้องพินาศด้วยมือของเธอ เจ้าหล่อนอาฆาตไว้ในใจ โดยไม่ได้สำเนียกเลยว่าเธอจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว เพราะคุณสุพจน์ไม่ได้ตอบรับคำของภรรยาสาว แต่ถอนหายใจยาวเหยียด ผมรักคุณนะดาว แต่ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก สามีสูงวัยที่เคยพูดกับภรรยาด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเสมอ บัดนี้กลับเย็นชา เรื่องของคุณดังไปทั้งประเทศขนาดนี้แล้ว อิทธิพลใดๆก็คงปิดมันไว้ไม่มิดอีก คุณจบแล้วล่ะดาว คำตัดรอนของสามีทำให้ดาริกาตกใจ จนใบหน้าที่ซีดอยู่แล้วกลับซีดลงไปอีก จนแม้แต่เครื่องสำอางราคาแพงบนใบหน้าก็ปกปิดไม่อยู่ เธอร้องลั่น ไม่นะคะคุณพจน์ ไหนคุณบอกว่ารักดาวไง ถ้าคุณรักดาวจริง คุณต้องช่วยดาวสิ เหมือนที่คุณเคยช่วยดาวมาตลอด ดาวสัญญานะคะว่าต่อไปดาวจะอยู่เฉยๆ ไม่ก่อเรื่องอะไรอีกแล้ว นะคะ นะ ดาริกาอ้อนวอน แต่สุพจน์กลับถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ที่ผ่านมาผมช่วยคุณได้เพราะเรื่องมันไม่ใหญ่และโด่งดังไปทั้งประเทศแบบนี้ ขอโทษนะคุณดาวแต่ผมช่วยไม่ได้จริงๆ ไม่อย่างนั้นแม้แต่ผมก็จะเสียชื่อเสียงไปด้วย คำปฏิเสธคราวนี้ทำเอาดาริการ้องไห้โฮ ชายวัยกลางคนนั่งมองภรรยาร้องไห้อย่างสงบจนเหลือเพียงแค่เสียงสะอื้นจึงพูดต่อไป และผมยังมีอีกเรื่องที่ต้องขอโทษคุณอีกอย่าง กับสิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไป อะไรคะ คุณจะทำอะไร ผมเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม เรื่องนี้ทำให้ชื่อเสียงของผม ครอบครัวของผม รวมไปถึงนามสกุลของผมเสียหาย ผมจะขอหย่ากับคุณ อะ อะไรนะคะ ดาริกามองผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของเธออย่างตกตะลึง อ้าปากค้าง เรื่องทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาราวกับคลื่นยักษ์ซัดเข้าฝั่ง จนสมองเธอมึนงงไปหมด ได้แต่ส่ายหน้าช้าๆไปมา พูดติดๆขัดๆ ไม่จริง ไม่จริง ผมขอโทษ คำขอโทษเรียบๆที่สัมผัสไม่ได้ถึงความรู้สึกจากใจจริง ทำให้หญิงสาวตวาดเสียงเกรี้ยว ขอโทษเหรอ คุณจะขอโทษทำไม ถ้าคุณจะทำกับฉันแบบนี้ นี่เหรอที่คุณบอกว่ารักฉัน ฉันจะทำอะไรกับผู้ชายคนไหนก็ได้ ขอแค่ฉันอยู่กับคุณ แต่คุณก็พร้อมจะเฉดหัวฉันทิ้งทันที ที่ฉันทำให้นามสกุลผู้ดีเก่าของคุณแปดเปื้อน ความรักของคุณมันตัดขาดกันง่ายๆอย่างนี้นะหรอคะ ไม่ว่าคุณจะตัดพ้อต่อว่าผมมากกว่านี้ ผมก็ไม่เปลี่ยนใจ แต่ผมก็ไม่ใจร้ายพอจะให้คุณไปตัวเปล่า ผมจะให้คุณสิบล้านแลกกับใบหย่า รวมกับเงินของคุณที่มีอยู่ก่อนแล้วก็มากพอดู ดูจากสถานการณ์แล้ว ผมแนะนำให้คุณขายทรัพย์สินทั้งหมด แล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศเป็นการถาวรไปเลย จะดีกับตัวคุณมากกว่า ดาริกากัดฟันกรอด ตระกูลภควนันท์เป็นตระกูลผู้ดีเก่า มีทรัพย์สมบัติมากมาย ทั้งในตลาดหุ้น ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และอื่นๆอีกมากมาย เงินแค่สิบล้าน เทียบกันแล้วก็แค่ขนหน้าแข้งเส้นเดียว มันไม่น้อยไปหน่อยหรือไง เธอมีค่าแค่นี้นะหรือ เธอเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ในเมื่อไม่รักกันแล้ว เธอก็ไม่ยินดีจะอยู่ด้วยหรอก อยากได้ใบหย่าจากเธอก็ย่อมได้ แต่เธอต้องได้มากกว่าสิบล้าน ฉันไม่หย่า เงินแค่สิบล้านจะไปพออะไร อิสรภาพของคุณมีค่าแค่นี้หรือคะ ฉันต้องการมากกว่านี้ งั้นคุณก็เตรียมทนายรับหมายศาลเพราะผมจะฟ้องหย่า และขอบอกไว้เลยว่าต่อให้ทนายของคุณเก่งแค่ไหนก็ไม่มีทางช่วยให้คุณชนะคดีหรือเรียกร้องอะไรให้คุณได้มากกว่าสิบล้านที่ผมจะให้แน่ ในเมื่อหลักฐานการประพฤติตัวสัมสอนไม่ให้เกียรติสามีของคุณมันเด่นหราอยู่บนโซเชียลขนาดนั้น เฮ้อ ผมก็ไม่ได้อยากจะเลือดเย็นกับคุณหรอกนะ แต่อันที่จริงที่เรื่องมันบานปลายมาจนถึงขั้นนี้ก็เพราะคุณทำตัวเองทั้งนั้น อีกไม่เกินสองวันทนายของผมจะติดต่อไปคุณเลือกเองก็แล้วกัน แล้วสัญญาณเชื่อมต่อก็ถูกตัดขาดไป บ่งบอกว่าปลายสายไม่ประสงค์จะเจรจารอมชอมอะไรอีก ดาริกากรีดร้องราวกับคนเสียสติได้แต่คร่ำครวญในใจ เธอคือดาริกานะเธอคือดาวคือคนที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการมาครอบครอง แผนของเธอไม่เคยพลาดและจะไม่มีวันพลาด ตีงูอย่าตีแค่หลังหักแต่ต้องตีให้ตาย แต่งูตัวนั้นมันต้องไม่ใช่เธอสิมันต้องเป็นโพไคต่างหากมันต้องไม่เป็นแบบนี้ ดาริกายังคงร้องไห้คร่ำครวญนานนับชั่วโมงแต่จนแล้วจนรอดเธอก็ยังไม่สำนึกในความผิดของตัวเอง หญิงสาวอาจเป็นตัวอย่างของคำกล่าวที่ว่า ความผิดคนอื่นใหญ่เท่าผืนฟ้าแต่ความผิดตนเล็กเท่าเม็ดทรายที่จนตายก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดี คลิปวิดีโอที่แม้จะถูกถ่ายในที่ที่มีแสงน้อย แต่มีความคมชัดสูงด้วยโหมดกลางคืนเสียยิ่งกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ชัดเจนจนใครก็ไม่อาจพูดได้ว่าคนในคลิปนั่นไม่ใช่ดาริกากับโพไค ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เพียงไม่นานทั้งยอดเข้าชมและยอดแชร์ก็พุ่งสูงจนน่านฟ้าถึงกับเบิกตาโต ยิ่งไปกว่านั้นยอดแสดงความคิดเห็นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วราวกับต้องการแข่งกันว่าใครคอมเมนต์ช้าที่สุดจะเป็นฝ่ายแพ้อย่างไรอย่างนั้น โอ๊ยไม่อยากจะเชื่อนี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยฉันหลงชื่นชมผู้หญิงแบบนี้มาได้ยังไงตั้งนานสองนาน กรณีแบบนี้รู้สึกสงสารฝ่ายชายเลยครับผู้หญิงสมัยนี้น่ากลัวจัง ดาราในดวงใจฉันเลยค่ะแต่มันเป็นอดีตไปแล้ว หน้าตาดีความสามารถก็มีแต่สันดานแบบนี้บอกตรงๆรับไม่ได้ ตอแหลมาได้เป็นสิบสิบปีผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ น่านฟ้านั่งกระดิกเท้าในห้องทำงานของโพไค อ่านคอมเมนต์เหล่านั้นอย่างสาสะใจ หากยิ่งเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆก็เริ่มน่าเสีย หันไปมองโพไคซึ่งยังคงประจำอยู่ที่เก้าอี้บุนวมหลังโต๊ะทำงานของตัวเองด้วยสีหน้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ด้วยยิ่งอ่านก็ยิ่งเจอแต่ถ้อยคำรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนจะยิ่งกว่าที่ชายหนุ่มเคยโดนมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ สีหน้าเครียดคล้ำของเขาในวันก่อนยามนี้ดูดีขึ้นมาก คอมเมนต์ที่เหลือแรงมากเลยค่ะคุณโพ มีแต่คำหยาบคายเต็มไปหมด ถ้าคุณอยากรู้ก็อ่านเอาเองเลยนะคะ ฉันไม่อ่านให้คุณฟังแล้ว หญิงสาวย่นจมูกใส่หน้าจอโทรศัพท์พลางว่า ว่าไปก็น่าสงสารเหมือนกันนะ ที่ต้องโดนด่าขนาดนี้ ต่อไปคงมองหน้าใครไม่ติดอีกแล้ว งั้นเหรอ แต่แค่นิดเดียวนะ เพราะพอนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่เขาจะเล่นงานคุณ เขาคงไม่นึกสงสารคุณแน่ถึงได้ทำแบบนี้ลงไป ทั้งที่ก็รู้ดีว่าคุณต้องเจอกับอะไร เพราะฉะนั้นฉันสมน้ำหน้ามากกว่าค่ะ เพราะสำหรับเธอ ใครที่คิดจะเล่นงานคนอื่น ก็ต้องเตรียมใจที่จะโดนเล่นงานกลับไว้ด้วย มันถึงจะเรียกว่ายุติธรรม โพไคหัวเราะเบาๆ มานี่หน่อยสิ ชายหนุ่มกวักมือเรียก หญิงสาวก็เดินเข้าไปหาโดยไม่ได้คิดอะไร ถามพาซื่อ มีอะไรหรอคะ อุ๊ย พอเข้ามาในระยะเอื้อมถึง ร่างเล็กก็ถูกตวัดลงไปนั่งบนตักของร่างใหญ่ สองแขนแกร่งรวบเอวบางเอาไว้ในวงแขน น่านฟ้าขยับตัวอึกอักอย่างขัดเขิน สองแก้มเป็นสีชมพู สองมือเล็กดันแผ่นอกของเขาออกอย่างมีจริต คุณโพ ปล่อยนะคะ โพไคยิ้มจนตาหยี หากก็ไม่ยอมปล่อยตามที่คนในอ้อมแขนบอก จุ๊บก็จุ๊บแล้ว แค่กอดแค่นี้จะเป็นไรไป เขารู้อยู่หรอกว่าเธอแค่เขินไม่ได้รังเกียจ เพราะหากเจ้าหล่อนไม่ยินยอมจริงๆแล้วก็ เขาคงมีสภาพไม่ต่างจากอดีตหัวหน้างานของเธอ นั่นคือลงไปกองกับพื้นเป็นแน่ ก่อนจะบอกให้ผมปล่อย คุณบอกผมมาได้แล้วว่าคุณไปเอาคลิปนั่นมาจากใคร ประธานหนุ่มเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหญิงสาว แล้วก็ได้ผล น่านฟ้ายิ้มซนๆให้และมันดูน่ารักมากในสายตาของเขา คุณจำตอนที่ฉันบอกว่าจะกลับไปเอาของที่ลืมไว้ในห้องน้ำได้ไหมคะ ความจริงคลิปนั่นฉันถ่ายเอาไว้เองล่ะค่ะ แต่คุณก็อยู่ในคลิปด้วยนี่ แล้วใครเป็นคนถ่ายต่อจากคุณกัน ก็ มีป้าพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำด้วยอีกคน ตอนที่ฉันกำลังล้างมืออยู่ก็เห็นป้าแกทำท่าลับๆล่อๆ เหมือนแอบดูอะไรอยู่ ฉันก็เลยไปแอบดูบ้าง ช่วงแรกฉันก็เป็นคนถ่ายเองนะคะ แต่พอจะออกไปช่วยคุณก็เลยต้องฝากป้าแกให้ช่วยถ่ายต่อให้ แล้วนึกยังไงถึงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ หญิงสาวกรอกตาขึ้นฟ้าทำท่านึกก่อนจะยักไหล่ สัญชาตญาณมั้งคะ ฉันเห็นพวกคุณท่าทางแปลกๆ แล้วคุณดาริกาก็คู่กรณีเก่าฉันด้วย ก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐาน เผื่อจะได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เป็นไงคะ ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ สีหน้าภูมิอกภูมิใจกับไหวพริบของตัวเอง รวมถึงน้ำเสียงติดจะอวดโอ ทำให้โพไคยิ้มอย่างเอ็นดู เก่ง อย่างนี้ต้องให้รางวัล ว่าแล้วก็หอมแก้มหญิงสาวเสียฟอดใหญ่ น่านฟ้าเบิกตาโต ยกมือขึ้นกุมแก้มข้างที่โดนขโมยหอม ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ไม่พอหรอ จูบเบาๆอย่างรวดเร็วที่ริมฝีปากสีพีช คุณโพ ยังไม่พออีกหรอ งั้นเอาใหม่นะ แล้วริมฝีปากหยักก็ยื่นมาปิดริมฝีปากจิ้มลิ้มสีพีช ไม่ให้มีโอกาสได้ปฏิเสธหรือทันตั้งตัว คราวที่แล้วเขาคาดโทษเธอไว้ว่ายังไงนะ อ๋อ เขาบอกว่าจะต้องหาทางแก้ลำเธอคืนให้ได้ใช่ไหม และต้องมากกว่าเป็นสองเท่าด้วย หัวใจของน่านฟ้าเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก คราวนี้ไม่ใช่แค่จูบเบาๆ แบบ butterfly kiss อย่างที่เธอเคยเล่นงานเขาที่เผลอ แต่เป็นการประทับริมฝีปากแบบแนบสนิท หญิงสาวตกใจกำลังจะผงะหนี แต่มือใหญ่แข็งแรงข้างหนึ่ง ก็เลื่อนขึ้นมาประคองท้ายทอยของเธอเอาไว้ เธอรู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลและอบอุ่น ที่ขยับบดเบียดเข้ามาจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตัวลอยไม่ติดพื้น ไม่รู้สึกถึงสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่รู้ร้อนรู้หนาว เพราะประสาทสัมผัสทั้งร่างไปรวมอยู่ที่จุดจุดเดียว คือริมฝีปาก ประสบการณ์ใหม่ทำเอาเธอเคลิบเคลิ้มราวกับอยู่ในความฝัน แต่แล้วจู่ๆเธอก็รู้สึกอึดอัด แน่นหน้าอกและทรมาน ฝ่ามือเล็กจึงตีรัวๆเข้าที่ไหล่หนา เพื่อบอกให้เขาปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ชายหนุ่มยอมผละออกห่าง แลบลิ้นเลียริมฝีปากเธอด้วยสายตาของหมาป่าเจ้าเล่ห์ มองใบหน้าเล็กแดงจัดก่อนจะยิ้มแล้วยื่นหน้าเข้าไปกระซิบริมหู เวลาแบบนี้เขาหายใจทางจมูกกันรู้ไหม เท่านั้นล่ะ น่านฟ้าก็ผวาเฮือก รีบสูดออกซิเจนเข้าปอดอย่างเอาเป็นเอาตาย เพิ่งรู้เดี๋ยวนั้นเองว่าสาเหตุของความรู้สึกอึดอัดทรมานคืออะไร เพราะเธอกลั้นหายใจเอาไว้น่ะสิ น่าอาย น่าอายที่สุด หญิงสาวยกมือปิดหน้าสะบัดตัวออกจากตักของคนตัวโต พลุนพลันออกจากห้อง ยังทันได้ยินเสียงหัวเราะทุ้มตามมาไล่หลัง ก่อนจะถึงประตู เธอก็หันไปมองเขาตาเขียวปัดทิ้งท้าย แล้วพลุบหายออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เธออายขนาดนี้ คอยดูนะ คราวหน้า เธอจะต้องแก้แค้นเขาให้ได้ หญิงสาวขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน โดยลืมนึกไปว่า หากเธอแก้แค้นเขาได้สำเร็จ แล้วชายหนุ่มเกิดนึกอยากจะเอาคืนขึ้นมาอีกเล่า เธอจะเปลืองตัวอีกสักแค่ไหนกัน จบตอนที่ ยี่สิบแปด